โอ้ยแม่จูนสวัสดีครับ มีเรื่องเล่าคือตอนนั้นนั่งกินข้าวกับพี่ถาเมื่อวาน แล้วแบบเราก็แบบกินไปกินมาสักพักแบบพี่ถาเขาก็บอกว่าพี่ถาเขาก็หันมาเห็นแบบ เราเจาะหูสองรูเขาก็แบบอ้าว ที่เจาะหูสองรูเหรอซีก็บอกว่าครับอันนี้ผมขอพี่ถาแล้วนะครับว่าจะขอเจาะหูพี่ถาก็โอ้ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่าเจาะหูไม่ได้เป็นไร <laughs> นี่ก็โอเคโอเคคิดว่าพี่ถาเขาจะ แบบพิโรธ ก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้บอกก่อนอยู่แล้วนะครับ Have you eaten yet? Yes, I'm eat already. I ate like a lot of food and but in the morning and lunch I didn't eat anything yet. But I don't know why, but I'm not starving, so I didn't eat. ใจมาหมี่เนาะ ทำไมมาหมี่เป็นไรคะ ใจมาหมี่เป็นไร I love your smile so much. I also love your smile too. อุ้ยมาที่รักแบบนี้ระวังนะครับเล่นกับระบบอ่ะ <laughs> Hello, did you eat anything? Yeah, I eat a lot on my dinner time. I ate like some tam and some wrap. ระบบนี้แหละค่ะ หัวใจนี่แหละค่ะ โห นอนดู Last Twilight จบหนึ่งรอบถ้วน โอ้ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ กลับไปดูอีกได้นะครับ ดาวตกตก comeback อีกไหน เธออยากให้มาตอนไหนคะ เธออยากให้มาตอนไหน พี่ขา ทำไมคะ อยากดูขาเหรอคะ ไปแฟนมีตสนุกครับ สนุกมาก เป็นแฟนน่ารักครับ แล้วก็ เอาว่าแบบ อบอุ่น ผมว่าเขาก็ ผมว่าไปทุกๆที่ต้อนรับอบอุ่นมันแบบทุกๆที่เลย แบบรับรู้ได้ถึงแบบความเอาใจใส่ของเขา Please clean or sweat, otherwise you will get cold. No, I'm a little bit sweat, but not too much. But if I sweat a lot all around here, sweat. It's okay. I got this sport shirt. It's not that wet. น้องซีอยากเล่น comedy ไหมคะ เล่นตลกไปเลยอะ เอาจริงปะ <laughs> ไม่เป็นอะต้องให้คินสอนเยอะๆอะ เพราะเราดูซิทคอมของนายเพิ่งเห็นอันล่าสุดของ พี่ลุกพี่ลุยก็ว่าใช่ไหม นางก็เล่นแล้วเออนางเล่นแบบ น่ารักดีนะ ดูความเป็น character พี่เขา น่ารัก โอเค not sleep too late ครับ Get to bed early. I miss you too. พี่เจียตัวเท่าพี่จิมมี่ยังคะ บ้า ที่ตัวเล็กกว่าพี่จิมมี่เยอะ พี่จิมมี่ตัวใหญ่กว่าเยอะ ที่นู่นฝนตกไหมที ตกครับ แต่ว่าไม่เยอะมาก บรรยากาศสบายๆ น้องซีกินอะไรคะเรามา ส้มตำค่ะ ส้มตำปูปลาร้าค่ะ แหนมค่ะ ลาบ แบบก้อยอะไรแบบเนี้ย กินค่ะ กินแล้วแบบ คนอีสานกินแล้วแบบหน้าตาดี จริงปะ กินแล้วหน้าตาดีนะครับ กินส้มตำกินลาบก้อย กินพวกแบบ ไส้ย่างอะไรแบบเนี้ย โอ้ยแซ่บหลาย ไหนอ่านคอมเมนต์สิ มีเที่ยว plan เที่ยวต่างประเทศไหม มีครับ แต่เก็บเป็นความลับอยู่ครับ ว่าจะไปกับเฮียจิม อุ๊ย หลุด ไม่มีครับ ไม่มีก็ไม่มีไปไหน ยังไม่รู้ว่าจะ plan เที่ยวที่ไหน เซียวเอามือออกจากเสื้อหน่อยค่ะ ใจเราจะได้ตรงกัน แม่คะ แม่ใจตรงกับหนูอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเอามือออก อ่ะ มีเด็กโปแล้ว รบกวนอย่าเพิ่งไปฟ้องเฮียนะครับ เออ กูโดนเล่นแล้ว กูโดนเล่นแล้ว ไม่มี ไม่มี มันยังไม่มีไปไหน ใช่ หนูปักโพให้เป็นแม่หมดเลยค่ะ จะเข้ามาเป็นแฟนเหรอ นู่นเฮียจิมนู่น ถ้าเป็นแม่มาทางนี้ค่ะ มาเป็นแม่เยอะๆค่ะ มาเลี้ยงเด็กคนนี้หน่อย ไม่มานะ เขาไม่มานะคะ เที่ยงคืนแล้ว เขานอนแล้วค่ะ เขาเป็นคนนอนเร็วค่ะ ใช่ หนูปักโพชัดเจนให้เป็นมัมหมี่ตลอดไปนะคะ ถ้าอยากเป็นโพแฟนไปหาเฮียจิมค่ะ เล่นละเล่น โพอะไรก็ปักเถอะค่ะ เป็นให้ได้หมดแหละ ผมฟู แต่ตอนนี้มีความคิดอยากจะตัดผมอีกรอบ เพราะรู้สึกว่า ผมแบบ มัน ยาวมาก ยาวมากๆ แต่รู้สึกว่าช่วงเนี้ย กินขนมเยอะมาก แล้วก็บวม แต่ไม่กินข้าวนะ กินขนม โอ้ย กินขนม กินขนมเยอะมาก ก็หยุดตรงสเปคก่อน <laughs> หนูตรงสเปคยังไงคะ หนูก็ เอาอะไรมาตรง หนูก็ปกติ ทุกคนอาจจะแบบตรงสเปคกับเฮียจิมมากกว่าก็ได้ เขาแบบ ลุคมาดเท่อะ นี่ลุคแบบ เด๋อๆอะ <laughs> นี่แบบเป็นคนโป๊ะโบ๊ะบะแบบเดือ <laughs> โอ้ยมีคนบอกว่าไปนอนได้แล้ว โอ้ยแต่พรุ่งเนี้ยอยากแกะกล่องสุ่มที่แบบ ได้มา เยอะมาก อยากแกะดู แต่ที่แบบ ตอนนี้กำลังชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นไปเจอรูปอันนึงอ่ะ มันเป็นรูปของนักวาดคนหนึ่งอ่ะ สวยมาก แต่ผมจำชื่อไม่ได้ เป็นวาดเป็นตุ๊กตาแบบออกแนวอาร์ตหน่อย สวยจริง พอมองตอนแรกเราก็แบบ เออทำไมเขาชอบสะสมแบบรูปอะไรแบบเนี้ย สักพักเราไปดูแล้วแบบ เออ สวยว่ะ เริ่มชอบรูปแบบรูปอาร์ตอะไรแบบเนี้ย แล้วพอเราแบบเฮ้ย อยากได้ว่าแบบไปดูราคา โอ้โห จอดเลย เห็นราคาแล้วแบบ พักก่อน <laughs> แต่เขาบอกว่าเออ มันก็คือการลงทุน แต่ว่า นี่ก็แบบ ก็ดูอยู่ ว่าถ้าถูกใจก็ ลองต่อราคาเขา โอ้แต่นี่แบบไม่ค่อยชอบซื้ออะไรที่แบบ ซื้อแล้วมันจะลดอ่ะ เหมือนถ้าซื้อลดมันก็จะลด ถ้าเราซื้อแบบ อย่างเช่น ง่ายๆเลย เป็นพวก ของที่มันแบบทำให้เพิ่มมูลค่า อย่างอะไรดี อย่างเช่นง่ายๆนาฬิกา มันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ ก็รู้สึกว่าสามารถซื้อง่ายขายคล่อง แต่ว่ามันก็ต้องซื้อให้ตรงรุ่นอะไรแบบนี้ เราถึงจะกล้าซื้อ เพราะถ้าซื้อมาแล้วแบบราคามันลงเราก็ไม่อยากซื้อเข้ามา ก็จะพยายามซื้อแต่แบบของที่มัน เพิ่มมูลค่า ไม่งั้นเงินเราจะตาย เงินเราจะนิ่งจอด ซื้อทองครับทองขึ้นไป40,000กว่าใช่ไหม38,000ไม่ทันครับซื้อทองไม่ทัน ซื้อทองไม่ทันครับ ตอนแรกก็อยากซื้อทองเก็บแต่ว่าพอไปดูไม่ไหว ทองขึ้นหนักมาก ขึ้นแบบงงมาก ตั้งแต่ดูมาคือทองขึ้นไปสูงที่สุดเลย เราต้องหาอย่างอื่นลงทุน แกะของสุ่มให้ดูหน่อยครับ ได้ แต่ว่า อยู่ข้างล่างอะสิ พรุ่งนี้ได้ไหม เดี๋ยวแกะเลย เพราะว่าเรา ตอนนี้เสียเอาไปเรียงไว้ที่ แท่นเปียโน เรียงจนมันเต็มแล้ว ไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหนแล้วก็เลยจะหาที่วางใหม่ เปลี่ยนจากแท่นเปียโนมาแบบ ไว้ตรงอื่นแทน แต่อันนี้ ไหน เขาบอกเขาให้มา แต่ว่ายังไม่ได้แกะ เขาให้มาใช่ไหมกันเลย แกะซะหน่อย เราจะได้สีอะไรนะ โอ้ อ่ะทำไมได้มาสองสี น้องขาว อุ้ย ผิดกล้องได้ตัวน้องขาวมา แต่ว่าที่เป็นคนที่เวลาได้ของอะไรมาใหม่เนี่ย เราจะไม่ค่อยแกะ เราคือบางคนบอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ ได้ของใหม่มาเก็บอย่างกางเกง วันนั้นที่ไปซื้อกับเฮียออฟวันนั้นแบบเข้าไปกับเฮียจิมกับพี่ออฟที่ญี่ปุ่นแล้วแบบเราจะซื้อของ เราก็แบบ ดูแล้วเฮ้ยโหกางเกงตัวนี้แม่งสวยว่ะของแอมบูช แล้วก็แบบ เฮ้ยใส่แล้วก็แบบเฮ้ยชอบว่ะพี่ออฟบอกต้องมี คือถ้าไปกับพี่ออฟคือเสียตังค์ ไปกับพี่ออฟจุมคือขึ้นชื่อว่าเสียตังค์แน่นอน พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยพี่ออฟแม่งได้ว่ะพี่ออฟจัดเลยหายากหายากจัดเลยเพราะนี่ชอบกางเกงทรงนั้นมาก แบบทรงเดียวกับบาเลนซึ่งแบบแม่งหายากมาก แล้วพอเราเจอเราก็แบบเฮ้ยเอาเลยดีกว่าสักพัก เฮียจิมก็แบบดูรองเท้าแอมบูชของเขาก็แบบสีดำบูทเขาก็แบบดูไปดูมาพี่ออฟก็บอกมึง ไม่ได้ซื้อบ่อยๆซื้อเถอะ <laughs> เฮียจิมก็จัดเลยสักพักเราก็แบบกำลังจะไปจ่าย ตังค์ที่หน้าเคาน์เตอร์ก็แบบ พอเขาเช็คบิลมานี่แบบหืม นี่กางเกงตัวเดียวเหรอนี่ก็แบบ <laughs> ยังอึ้งกับราคากางเกงอยู่ก็แบบ โห งงอึ้งแบบสักพักใหญ่ๆแล้วแบบ โอเคครับได้ ไม่ได้ซื้อบ่อยๆ <laughs> อย่างที่พี่ออฟว่า เราก็เลยโอเคจัดไปหน่อย แต่ชอบจริงกางเกงตอนนั้นชอบสวยมาก แล้วก็หายากมากด้วย เพราะว่าเราอะอยากได้ทรงกางเกงคล้ายๆบาเลน อุ๊ยแต่ตัวนี้ มีแล้วว่า อุ๊ยตัวนี้มีแล้ว อ๋อ คนละสี หรือสีเดียวกันวะ อ๋อคนละสี อ๋อคิดว่าสีเดียวกันโอเคโอเค เฮ้ยมีฟ้าอันนี้เทา มีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็ มีอันนี้ แล้วก็ตัวสีชมพู แม่เอาไปใช้ แม่เอาไปห้อย แม่เอาตัวสีชมพูไปห้อย ก็เลย ครบยัง หนึ่งขาว อ๋อเหลือตัว secret 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6อ๋อเหลือแค่ตัว secret นี่ว่า แต่ยาก มากๆกว่าจะได้ มันคือสีอะไร นี่สีขาว แต่นี่เห็นของปลอมนะของลาบูบูอ่ะ มันเหมือนหนูอะ เฮ้ยแต่เจอคลิปหนึ่งตลกอะลาบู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 ลาลาลาบูบูบู <laughs> ที่เขาร้อง ในทวิตเตอร์อันนี้ตลกจริง เขาแบบมา ล้อกันกับของพี่ลิซ่า แบบ เซลาลาลาบูบูลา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 บู โอเค ก็เหลือแค่ตัว secret เนาะ อุ้ยแม่ ขอโทษครับ ตั้งไว้แบบนี้ แต่วันนั้นเห็นพี่บุ๊กแบบให้เยอะมาก แต่มันน่ารักมากเลยนะคือชอบหน้ามัน น่ารักดี แต่ว่าเอาไปตั้งโชว์ เพราะว่าถ้าพอห้อยไปสักพักอะ หน้าดำ หน้าน้องลาบูบูดำ หน้าดำมาก นี่ก็งง ดำได้ไงอ่ะ ไอ้นี่ตัวนี้ห้อยติดกระเป๋า อันนี้น่ารัก แต่ว่า ตั้งชื่อน้องด้วย โอ้โห ถ้าตั้งชื่อตั้งง่ายๆอะ กลัวลืม น้องฟ้า น้องน้ำตาล น้องเขียว น้องขาว น้องชมพู น้อง น้ำตาลตุ่น <laughs> ได้ปะ น่าจะได้นะ ใช่ เดี๋ยวว่าจะไปนอนแล้วครับ อย่าไปนอนแล้วนะทุกคน ขายต่อไหมคะ ไม่ขายค่ะ ของที่เขาให้มาไม่ขายค่ะ เก็บค่ะ ไม่ขาย ชื่อก็ง่ายเกิน ใช่ <laughs> เพราะกลัวลืมชื่อ ไม่ เราขอให้มาเราก็แบบสะสมเก็บไว้ ไม่ขาย ถึงจะได้ซ้ำก็ไม่ขาย อุ๊ย แต่นี่ใส่ติดเดียว จริงซื้อมาเยอะมากเลยนะ จนซื้อจนเขาบอกว่า ซื้อเอาไปขายเองหรือเปล่าเนี่ย ซีบอกเปล่า ซื้อเอาไปแจก พอซื้อไป20กว่าคู่ รอบแรก10รอบสอง10จนเขาก็แบบ งงแหละ เอ๊ะ เอาไปขายหรือเปล่า ไม่ได้ขายจ้ะ เอาไปแจกให้เขา แต่ว่ามันน่ารักเนี่ย ใส่ในบ้าน ชอบใส่ ลาโปโปโปลาลาโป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  พรุ่งนี้เหรอ เล่นสงกรานต์ไหน ปกติซี เคยเล่นอยู่รอบเดียวในชีวิตตอนเด็กๆ ตอนนั้นนั่งอยู่หลังกระบะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เรากลัวไปเลยวันสงกรานต์ คือเขาสาดน้ำมา เราก็แบบไม่ได้ทันตั้งตัว น้ำเย็น เราก็แบบโอ้โหเย็นมาก แต่ ที่มันตามมาด้วยไม่ใช่น้ำดิ น้ำแข็ง น้ำแข็งแม่งลอยมาด้วยไง โดนหัว หัวโนเลยตรงเนี้ย ก็เลยเป็นความทรงจำที่แบบไม่กล้าเล่นสงกรานต์เพราะกลัวหัวโน เพราะ เราแต่ก่อนตอน